ยืนเต้นกันสามพี่น้อง คนโตเต้นอย่างนี้ ชื่อไม้ พี่สาวคนโตสุด เต้นนี้ รำวง นะสมัยก่อนรำวงย้อนยุคมันเยอะ ชอบเต้น ยายแดดเต้นอย่างนี้ เต้นอะไร อยากถาม ท่าอะไร อยากย้อนกลับไปถาม หนูเป็นไรลูกอย่างเงี้ย มันเต้นอย่างนี้จริงๆมีเรื่องจริงๆนี่ไม่ได้โกหกพูดตรงๆ นี่กำลังเต้นอยู่ นี่กำลังเก็บท่าเต้นผักกะหล่ำ กำลังเต้นอย่างนี้อยู่ คนโตเต้นนี้ ยายแดดเต้นนี้ นี่กำลังเต้นกับเก็บกะหล่ำอยู่อย่างนี้ มีเรื่อง มีกับผู้ชายด้วย นี่ก็ไม่เอา เนาะเจ้าถิ่นด้วย มาเป็น10ถ้าตอนนั้นเป็นเสี่ยเบิ้ม นี่คือจะเหมาวัดเลย เหมาที่ตรงนั้นเลยให้ยายแดดเต้นคนเดียว ถ้าจะเต้นอย่างนี้ ก็เต้นคนเดียวไปเลย นี่จะตั้งชื่อท่ายายแดดว่า ท่าลิงแสม พอเต้นแล้วเหมือนลิงยายแดดน่ะ แล้วนี่ไม่อยากไหนๆก็พูดละ เวลาเข้าผับ ไปเต้นในผับกับยายแดด ใครทำจมูกมาอย่ายืนข้างยายแดดค่ะ นิดารู้ดอลลี่รู้ นี่ก็รู้ เขารู้กันหมด ถ้าเพิ่งทำจมูกมาอย่ายืนเต้นข้างยายแดด เสยผมเก่งมาก เป็นไรอะหนู คิดว่าหนูคิดว่าหนูเซ็กซี่หรออะไรเงี้ยอยากถาม นะเวลาเขาเต้นอยู่ในผับนะเขาเล็งใครนะ สมมติเขาเจอคนที่เขาชอบ เอาละ อย่างนี้ค่ะ นี่คือเรื่องจริง เพื่อนอยู่ข้างๆบางทีต้องคอยแบบ ต้องคอยอย่างเงี้ย จะตีกับนิดาหลายรอบแล้ว นิดาว่านิดาดอกกุหลาบ เพื่อนสาวเป็นนางงามเหมือนกัน หนูเป็นไรหนูเต้นหนูเจอใครหนูจะชอบอะ ยกลิ้นขึ้นข้างหนึ่ง อย่างนี้ เซ็กซี่ขยี้ใจ ดึงดูดผู้ชาย แต่เขาไม่มองหนูค่ะ ที่มาของเต้นจนหอบ ผู้ชายบอกชอบคนเรียบร้อย
เอออ่ะ พ่อมากอ่ะ พ่อ พ่อครับ